สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนคงจะสบายดีกันนะคะ สาห่างหายไปนานก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ด้วยความจำเป็นจริงๆค่ะ คลิปนี้ เหมาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับไปเมืองไทยนะคะ แล้วก็อยู่นานๆ อาจจะเป็นเดือนหรือมากกว่านั้น คลิปนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยู่บ้านนานหลายๆอาทิตย์ หรือว่าเป็นเดือน เพื่อนๆลองมาใช้วิธีนี้ดูนะคะ วิธีการให้น้ำแบบหยดให้กับกล้วยไม้ สามารถช่วยได้จริงๆค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถช่วยทำให้กล้วยไม้ของเรามีความชื้นนะคะ แล้วก็ไม่แห้งเหี่ยวตายนะคะ วิธีนี้ช่วยได้จริงๆค่ะเพื่อนๆนะ วัสดุที่ใช้ก็หาได้ง่ายๆภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษผ้า หรือว่าถุงพลาสติกกับหนังยาง บ้านไหนก็หาได้นะคะ ถุงพลาสติกเพื่อนๆก็หาไซส์ตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ ส่วนเศษผ้าเนี่ยสามีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูสี่แบบนะคะว่าเราจะใช้เศษผ้าอะไรได้บ้างในการที่จะทำน้ำหยดนะคะ สี่แบบนะคะเพื่อนๆสาให้ดูแบบแรกนะคะ อันนี้ก็คือ เป็น สายมัดรองเท้านะคะ เป็นแบบแรกนะคะ สายมัดรองเท้าเพื่อนๆมีอยู่แล้วนะคะ ในบ้านนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะหยดได้ดีเหมือนกันนะคะ วัสดุที่ใช้ น้ำที่หยดลงมาก็จะต่างกันนะคะ อันนี้ก็คือ วัสดุเอ่อเป็นเชือกมัดรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ กำลังหยดนะคะ ถัดมาข้างๆ อันนี้จะเป็นเศษผ้านะคะ เศษเสื้อที่ขาดแล้ว เศษเสื้อที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ สาก็จะตัดมานะคะ เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ความยาวก็จะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ยาวประมาณนี้กำลังดีค่ะ นะคะ ด้านข้างๆก็จะเป็นเชือกนะคะ เชือกมัดสิ่งของนะคะ ที่เป็นผ้านะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็หา วัสดุตามความเหมาะสมที่เพื่อนๆหาได้นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ด้านข้างๆ อันนี้ก็คือเป็นเศษผ้าจากหมอนนะคะ ปลอกหมอนที่เราไม่ใช้แล้ว เห็นไหมคะ ก็สามารถที่จะนำมาตัดเป็นเส้นยาวๆนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนตัดมาเลยนะคะ อันนี้สาสันทบนะคะ สันทบเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าการไหลของน้ำเนี่ย ถ้าหากว่า เพื่อนๆอยากจะให้เขาไหลเร็วนะคะ เพื่อนๆก็สันทบผ้านะคะ น้ำของเขาเนี่ยก็จะไหลเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เขาไหลช้ากว่านี้ก็ ไม่ต้องสันทบนะคะ วิธีนี้จะทำให้กล้วยไม้ของเราไม่ขาดน้ำนะคะ แล้วก็ไม่เฉาตายนะคะ ในระหว่างที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ สามีตัวอย่าง กล้วยไม้ต้นนี้สาไม่ได้ให้น้ำเลยนะคะ ไม่ได้ให้น้ำหยดเลย จะมีอาการแห้งนะคะ แห้งใกล้ตายนะคะ เสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสาอยากจะทดลองดูว่าระหว่างต้นที่ให้น้ำหยดกับต้นที่ไม่ได้ให้ต่างกันแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูนะคะ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าสามารถถุงแบบไหนนะคะ เรามาเตรียมทำถุงน้ำหยดให้กับกล้วยไม้ของเรากันเลยนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็มีแค่ไม้นะคะ ไม้เล็กๆ แล้วก็ถุงพลาสติกหนังยาง แล้วก็เศษผ้า เศษผ้านี่ควรจะยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะคะเพื่อนๆ แล้วตรงปลายเพื่อนๆก็ตัดแนวเฉียงนิดนึงนะคะ เฉียงเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยเขาหยดลงไปได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ นำผ้าใส่ลงไปในถุงได้เลยนะคะ ใส่ให้เขาถึงก้นถุงถุงพลาสติกเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำมามัด ติดกับไม้ มัดแบบนี้ให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รับน้ำหนักของน้ำที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ มัดให้แน่นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะ ให้ให้กับเราที่จะเติมน้ำเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปปักที่ต้นกระถางของกล้วยไม้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากถุงพลาสติกของเพื่อนๆมีความกว้างมากกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเสริมไม้นะคะ เพื่อที่จะได้รับน้ำหนักนะคะ รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงที่ไม้ที่เขาไว้ยึดต้นกล้วยไม้ส่วนมากเขาก็จะมีพลาสติกเล็กๆแบบนี้ติดมาด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ล็อกล็อกไว้กับไม้ที่เราจะมาเสริมเพื่อความแข็งแรงนะคะ เสริมนะคะ เพื่อนๆอาจจะเสริมสักไม้หรือสองหรือสามก็ได้ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของถุงพลาสติกของเพื่อนๆนะคะ ถ้าถุงใหญ่มากกว่านี้ก็เสริมเข้าไปเพิ่มได้อีกนะคะ เดี๋ยวสาสาจะให้เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างของสานะคะ มาดู ถุงพลาสติกที่สาใช้ นะคะ น้ำหยดนะคะ ถ้าเป็นถุงเล็กไซส์ขนาดนี้ที่สาทำเป็นตัวอย่างก็ใช้ไม้เดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นถุงใหญ่ ด้านนี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องใช้ไม้ค้ำยันสามเลยนะคะ สามอันเลยนะคะ เพื่อที่จะรับน้ำหนักของน้ำที่เราใส่เข้าไปนะคะ กล้วยไม้ของเราก็จะไม่ล้มนะคะ เห็นไหมคะ สาใช้สามเลยนะคะ ในกรณีที่เราไม่อยู่บ้านนานๆ ถุงใหญ่ก็จะช่วยได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะว่ากล้วยไม้ของเรา เอ่อจะแห้งตายนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ใส่ก้อนหินไว้ที่ก้นกระถางด้วยนะคะ เนี่ย ใส่เข้าไปสัก สองสาม ก้อนแบบนี้จะทำให้ อากาศถ่ายเท แล้วก็ไม่ทำให้ เอ่อ ไม่ทำให้น้ำเนี่ยไปขังที่ก้นกระถางทำให้รากของกล้วยไม้เนี่ยอับชื้นแล้วก็เน่าได้นะคะ วิธีนี้ก็ช่วยได้ อีกทางหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องกลับไปเมืองไทย แล้วไม่มีใคร มาดูแลกล้วยไม้ของเราเลยเนี่ย วิธีนี้ช่วยเพื่อนๆได้นะคะ ในกรณีที่เกิดเพื่อนๆไปไม่นานเพื่อนๆก็อาจจะใช้ถุงเล็กนะคะ แบบนี้ก็สามารถอยู่ได้เป็นสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่ากล้วยไม้ของเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้เขาทุกวันใช่ไหมคะ อาทิตย์ละครั้งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่ากลับไปเป็นเดือนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ถุงใหญ่เลยนะคะ ถุงใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วอาจจะไหว้วานใครมาเติมถ้าเกิดใน ในกรณีที่กลับนานมากกว่านั้นนะคะ เติมแค่น้ำนะคะ เติมแค่น้ำเข้าไปในช่องตรงนี้ กล้วยไม้ของเราก็สามารถที่จะอยู่ นานเพิ่มไปอีกได้เป็นถึงเดือนกว่าหรือสองเดือน ได้เลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็หวังว่าพอจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย คลิปนี้สาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ